ความรักกำลังเดินทางอยู่ตอนนี้
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะนกกระจอกอินดี้หัวฟูค่ะหัวฟูหัวฟู หายไปนานเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้เพิ่งจะลงเพลงไปเมื่อสองวันที่แล้ววันอะไรไม่จำไม่ได้แล้วนะ วันนี้จะมาบอกคนที่อยากเล่นกีตาร์ คนที่อยากเล่นกีตาร์แต่เล่นไม่เป็น เป็นคนชอบกีตาร์ค่ะ ก็เล่นไม่เป็นหรอก แต่ถ้าอยากเล่นเป็นก็ต้องไปซื้อกีตาร์มาก่อน ไปซื้อกีตาร์มาก่อน ถึงเราจะเล่นไม่เป็นไปซื้อกีตาร์มาไว้ก่อนค่ะ แล้วก็มาดูใน YouTube เจดี้จะมาดูใน YouTube เอา ก็จะไปเลือกช่องที่มันดูง่ายๆหน่อย แต่จำไม่ได้ค่ะว่าไปดูช่องของช่องไหนของใครมาค่ะ เราแล้วจะใช้สายเอ็น เพราะว่าถ้าใช้สายเหล็กอ่ะ มันเจ็บมือเรามือใหม่ไงคะ มันจะเจ็บนิ้วมาก นิ้วจะแดงมากเลย ตรงนี้จะแดงมากเลย พวกนิ้วเนี่ยแล้วการสับนิ้วเรายังไม่คล่องไงคะ เราก็เลยต้องใช้สายเอ็น แต่พอใช้สายเอ็นไปสายเอ็นมามันเป็นแบบ มันเพราะ เนี่ย มันเพราะมาก เราชอบค่ะ ถ้าใครอยากเล่นเป็นไปซื้อกีตาร์มาเลย ไม่ต้องเอาแพงค่ะ เอาถูกๆพอ อัน 4,000 กว่าบาท 4,800 4,000 มันมี 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทขึ้นไปเนี่ย เราก็ไม่ต้องเอาแพงค่ะ เพราะเราเพิ่งจะหัดเล่นเนาะ ไม่ต้องเอาแพงสักเท่าไหร่ เอาถูกๆไว้ก่อนนะคะ แล้วจะแนะนำคอร์ด ที่จะง่ายๆ แล้วนิ้วเราจะสัมพันธ์ไปกันได้ ง่ายๆเลยคือ A minor E minor C เอา3คอร์ดนี้ให้ได้ก่อน ยายอินดี้จะเล่น A minor C E minor G จะเล่นแค่4คอร์ดเนี่ยค่ะ ขอบอกกูเล่นเป็นเพลงละ เล่นแค่4คอร์ดเนี่ย แต่ถ้าเราเริ่มฝึกใหม่ๆอ่ะเอาแค่3คอร์ดก่อนค่ะ ให้มือมันสัมพันธ์ เพราะยายอินดี้เริ่มจาก3คอร์ด เริ่มจาก A minor C แล้วก็มา E minor มันจะง่าย ลองไปดูนะคะ ในช่อง YouTube เลือกช่องไหนก็ได้ที่มันเราดูแล้วมันง่ายๆ แล้วใช้จดใส่สมุดเอา จดใส่กระดาษไว้ว่า ช่องนี้ใช้เส้นนี้ ช่องนี้ใช้เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ นิ้วนี้ อย่างนี้ค่ะ มันก็จะง่าย แล้วมันก็มาฝึก มาฝึก มาฝึกไล่เอา มาฝึกไล่เอา แล้วมันจะ ไวค่ะ แล้วมันก็จะเป็น ขอบอกว่า4คอร์ดเนี่ยหากินได้เลย A minor C E minor G แค่นี้ยายอินดี้หากินได้แล้ว ขอบอก อันนี้ A minor อันนี้ก็คือบอกคร่าวๆนะ เพราะว่าไม่ได้เก่งในการบอก A minor นิ้วชี้ ช่องแรกสายที่สอง ไม่ต้องบอกเนอะเดี๋ยวไปหาดูกันนะเอางงบอกแล้วยังงงเลยไปหาดูกันเอาค่ะแค่มาบอกเฉยๆว่าถ้าใครอยากเล่นแก้เหงาแก้เซ็งอ่ะ ให้เริ่มจาก 3-4 คอร์ดนี้ค่ะ แล้วคุณก็จะตีเป็นเพลงได้ ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้มีแต่เสียงดนตรีเนี่ยค่ะมีแต่เสียง อันนี้ A minor นะคะ C E minor G E minor A minor แค่นี้ค่ะเนี่ยเป็นเพลงแล้ว เห็นไหม ฮาเลลูยา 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 แค่นี้เป็นเพลงแล้วค่ะเห็นไหมหากินได้แล้วขอบอกแค่4คอร์ดเนี้ย A minor C E minor G เลิศหากินได้แล้วค่ะมาบอกแค่นี้แหละ ถ้าใครอยากเล่นเป็นไง นั่นแหละง่ายๆฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองอันนี้ก็เวลาเป็นแล้วก็ขี้เกียจแหละ เงาๆก็ มีเพื่อนแก้เหงาได้นะคะก็คือกีตาร์ค่ะเพื่อนแก้เหงาเราได้นะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแบบไร้สาระอย่างนี้ละค่ะ บ๊ายบายจ้า รักนะจุ๊บๆทุกคน
ความรักกำลังเดินทางอยู่ตอนนี้